สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับกลับมาเจอกันในช่วง Car Audio in 10นะครับอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับมา
น้องใหม่ใช่ไหม
น้องใหม่ครับ present หน่อยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการทดลองขายนะครับ แล้วก็ไปแบบขายดีมากๆ ช่วงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับพวกสินค้าของแบรนด์ Rockpower นะครับ จะเป็นเด่นในเรื่องของตัว DSP amp นะเท่าที่ผมทดลองมาถือว่ากำลังสูงมากๆนะครับโอเคเริ่มจากเจ้าตัวน้องก่อนน้องเล็กก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น R8.4 V2 นะครับผมมันจะพิเศษกว่า DSP amp 4 Channel ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้มันมีวัตต์ให้ใช้ 4 Channel นะครับ แต่กำลัง 80 วัตต์คูณ 4 นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้นะครับวัตต์ในตัวเราสามารถจะเอามาทำเป็น processor ครับพี่หนุ่มตัวนี้ทำเป็น processor ได้ 8 Channel นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ก็จะได้ 8 Channel เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี auxiliary in มาให้ด้วยนะครับ ก็คือชุด in นะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ high level input นะครับ เข้าได้ 4 ชุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือหน้าหลังซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่า DSP amp ทั่วๆไปนะครับ สเปคแบบ 4 Channel แบบนี้นะ Line in ก็จะมี aux in มี auxiliary in แล้วก็มี high level in แค่นั้นนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีบลูทูธนะครับ แต่ตัว R8.4 ตัวนี้มี aux in มี high level in นะครับ มี optical in นะครับ มีบลูทูธนะครับ นี่ optical in ซึ่ง optical in เดี๋ยวนี้สำคัญมาก ๆ เพราะว่าเราไปใช้กับพวกจอ Android รุ่นเสียงดีๆ รุ่นท็อป ๆ เนี่ยเขาจะมี optic fiber มา เราก็ลิงก์ตรงเข้าได้เลย ไม่ต้องเดินสายสัญญาณ ไม่ต้องไปเดิน high level นะครับ เสียงก็จะใสสะอาดกว่าเยอะเลย แล้วก็ที่ให้มากกว่าตัวอื่นเลยก็คือตัว USB player ครับ ตัวนี้เราสามารถเอามันมาเล่นเพลงจากตัว thumb drive ที่เราลงเพลงไว้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว controller ตัวนี้ในการเลือกเพลงนะครับผมนี่ display มันจะโชว์ชื่อเพลง โชว์อัลบั้มนะครับ เปลี่ยนซอสนี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน track เปลี่ยนโฟลเดอร์ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะ ตัวนี้สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็มันสามารถจะเป็น controller ของ ตัว DSP ได้ด้วยก็คือปรับ Memory นะครับ ปรับ Subwoofer Volume ปรับ Volume นะครับ ได้หมดเลยผ่านเจ้าตัว controller ตัวนี้นะครับ นี่ controller ตัวนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นด้วย ผมบอกก่อนนะครับ โอเค
แล้วยังใช้ แอปพลิเคชันได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือตัวนี้มันมีแอปพลิเคชันสำหรับ Android นะครับ ส่วน Apple เนี่ยผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ ตอนนี้เราใช้กับ Android ได้เลย APK นะครับ ลงปุ๊บใช้ control ได้หมดเลย ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราถนัดใช้มือถือใช่ไหม เราก็ใช้มือถือเราอะในการปรับจูนได้เลยนะครับ ปรับจูนได้ ฟังเพลง เลือกเพลง เลือกอัลบั้มต่างๆ ได้ครบหมดเลยเหมือน ตัวนี้เลย แต่ตัวนี้มันยังจูนไม่ได้นะครับ เราต้องจูนด้วยคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าเราใช้ Android เราจูนจากมือถือเราได้เลยนะครับ นี่อันนี้น้องเล็กนะครับ ตัวนี้เสียงดีด้วยแล้วก็กำลังวัตต์เยอะนะครับ